สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ ต้อง ส่งกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับ กับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พี่อ๋อด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย ขอใจช่วยนะครับ สู้ๆนะครับผม วันนี้ลุงมนนะครับ ออกจากบ้านมา บอกแม่บ้านว่าจะมาทำธุระนะครับ ก็คือ แฟนก็ถามว่าจะไปทำอะไรลุงมนก็ไม่บอกนะ บอกว่ามีธุระด่วนนะครับ ก็ เมื่อคืนนี้ ก็ไปแอบเอา แหวนนางกวักที่ แม่บ้านลุงมนเคยใส่ประจำนะครับ นี่ครับ แหวนนางกวักนะ แม่บ้านลุงมนชอบใส่นะครับ ทีนี้ ลุงมนก็เลยบอกว่า ไหนขอดูแหวนนางกวักหน่อย นะ จะ เอาไปดูว่า มันแหวนรุ่นไหนรุ่นไหนเนาะก็หลอกแม่บ้านนะ ก็กะว่าจะเซอร์ไพรส์ แม่บ้านนะครับ ก็เลยเอาแหวนวงนี้มาเพื่อจะมาเป็นตัวอย่างนะครับ เอามาวัดขนาดนะครับ ก็ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานะครับ ลุงมนก็พยายามที่ว่าอยากจะซื้ออะไรให้แม่บ้านลุงมนนะครับ อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้ ด้วยความที่ว่าเรา ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันผ่านปัญหามามากมายทุกอย่างนะครับ สักวันหนึ่งก็อยากจะมีอะไร ให้แม่บ้านบ้างให้ภรรยาบ้างเนาะ ก็ ตั้งแต่ทำ YouTube มานะครับ ลุงก็ คอยเงิน YouTube นะครับ ว่าเมื่อไหร่มันจะได้นะครับ ก็ หลังจาก ที่มันสร้างรายได้ขึ้นมานะครับ แล้วมันผ่านมาก็ 3 เดือนแล้วที่ลุงมนมีรายได้กับช่องยูทูบเบอร์นะครับ ก็เก็บเล็กผสมน้อยมานะครับ ก็ รวมเป็น 3 เดือนก็ได้เงินจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ไม่มากไม่มายอะไรหรอกครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยอยากจะมาเซอร์ไพรส์ ก็เลย มนก็เลยไปซื้อแหวนนะครับ นี่นะครับ ซื้อแหวน ไปซื้อแหวนมาวงหนึ่งนะครับอันนี้ก็50 ตังค์นะครับ นี่ครับ อันนี้คือแหวนตัวอย่างนะครับ ไปขอกล่องเข้ามานะครับ นี่แหวนตัวอย่างนะครับ ไปวัดขนาดนะครับ อันนี้ก็แหวนแล้ว ก็ซื้อ สร้อยให้อีกเส้นหนึ่งนะครับ บาทหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็น เอาแบบตันนะครับ เราไม่เอาแบบกวางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่เกิดมันขาดนะครับ นี่นะครับ ก็ สร้อยนี่ก็ 28,600 นะครับ อันนี้ก็ 50 ตังค์นะครับ ก็ ไม่ใช่ 50 ตังค์ อันนี้สลึงหนึ่งนะครับ แหวนสลึงหนึ่ง 7,600 บาทครับ นี่ รวมกันก็เป็นเงิน 36,200 บาทนะครับ นี่ ก็จะเอาไปเซอร์ไพรส์แม่บ้านนะครับ ก็อยู่ด้วยกันมาก็สงสาร อยากให้ภรรยามีอะไรภาคภูมิใจบ้างนะครับ ก็ขายหวยมาก็กำไรมันก็มีบ้างนะครับ แต่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเราก็ใช้นู่นใช้นี่ด้วยการที่ว่าเราอะมีภาระ บางทีก็ช่วงโน้นช่วงที่ยังไม่ทำยูทูบเบอร์น่ะลุงมนก็ขาดทุนเยอะบางทีก็ติดหนี้เขาเนาะแล้วก็ช่วงนั้นก็โดนลูกค้าหลอกบ้างนะครับ ก็ได้ใช้หนี้เขาไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วก็เลยเก็บเงินเก็บทองว่าจะสร้างบ้านนะครับ ก็จะทำบ้านใหม่บ้านลุงมนก็ยังเป็นเพิงอยู่นะครับ เหมือนร้านกาแฟคุณกี่นะครับนะก็พอดีมาทำ YouTube แล้วมีรายได้จากช่อง YouTube มาก็ไม่เยอะหรอกครับ ไม่จะไม่ได้หลัก อันนี้กับเขาหรอกก็3 เดือนก็รวมๆกันมาก็ คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ภรรยานะครับ แม่บ้านเนาะอยากให้แม่บ้านภูมิใจในตัวเราเนาะก็เขาก็เป็นฝ่ายสนับสนุนเนาะให้ลุงทุกอย่างเลยไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ การทำ YouTube อะไรและอีกอย่างต้องขอขอบคุณลุงพลนะครับลุงพลนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับหนึ่งคือให้ลุงมีที่ทำกินดีๆนะครับ ไม่ต้องไปตะเวนเลาะตรงนู้นตรงนี้เหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็ได้ขายในบ้านลุงพลนะครับ แล้วก็เปิดช่อง YouTube ก็ได้ถ่ายเกี่ยวกับตัวลุงพลอยู่บริเวณนั้นแหละครับ องค์พญานาคก็ขอขอบคุณลุงพลกับป้าแตนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนเนี่ยลุงมนก็ไม่รู้ว่าลุงมนจะคิดจะทำยูทูบเบอร์หรือเปล่า จะเปิดช่องของตัวเองหรือเปล่า คงจะไม่คิดนะครับ คงจะไม่มีวันนี้พูดจริงๆคงจะไม่มีวันนี้ คงจะไม่มีลุงมนสายเฮงนะครับ คงจะไม่มีขอขอบคุณจริงๆนะครับแล้วแกก็ประสบปัญหาช่วงเวลานี้ก็เหมือนที่เราเห็นนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าหนึ่งนะครับ ให้มันจบจบสิ้นสิ้นไปนะครับ เราไปสู้กันในกระบวนของศาลไป กระบวนการของชั้นศาลไปนะครับ หักล้างกันด้วยพยานหลักฐานนะครับ แล้วเกิดถ้าเราไม่ผิดนะครับ ลุงพลจะเป็นคนที่ใสสะอาดมากเลยนะครับ เวลานั้นนะครับ ลุงพลเราจะสง่างามมาก แล้วทุกอย่างมันจะดำเนินการต่อไปโดยที่ปราศจากข้อครหานะครับ เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วย แล้วก็อีกอย่างก็พี่อ๋อนะครับ พี่อ๋อนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยอีกคนนะครับ ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ที่ถือว่าสนิทกันนะครับ ก็คือลุงมนสนิทกันแทบทุกช่องนะครับ ยูทูบเบอร์ตรงนั้นนะสนิทกันนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้มันผ่านพ้นไปเนาะ ทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปโดยปราศจากปัญหาอะไรเนาะ ให้มันทุกอย่างให้มันสิ่งดีๆ พูดง่ายๆ สิ่งดีๆ ให้มันเกิดขึ้นกับเราหลังจากนี้ไปเนาะ ก็ลุงมนก็ไม่ได้ขึ้นไปนะครับ วันนี้ว่าจะไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คิดว่าคงจะประมาณวันที่ 4 ที่ 5 ประมาณโน้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเซอร์ไพรส์ภรรยานะครับ นี่ครับ อยากให้ภรรยาภูมิใจในตัวเรานะครับ ที่นี่นะครับ บาทกับสลึงหนึ่งเนาะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะตอนไปมอบก็จะทำคลิปอีก ดูดิว่าภรรยาจะมีความรู้สึกยังไงเนาะ คงจะดีใจน่าดูเลย เพราะว่ามันนานแล้วครับ นานมาก นานมากแล้วที่ไม่ค่อยได้มีอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันกับแม่บ้านนะ คนที่อยู่เคียงข้างเรานะครับเนาะ ก็เห็นสภาพลุงพลนะ วันนี้ก็แล้วก็เห็นป้าแตนยืนอยู่เคียงข้างเนาะ ก็รู้สึกว่า เออ คนที่ส่งกำลังใจ คนที่เป็นกำลังใจให้เราที่สุดนี่ก็คือภรรยานะครับ ก็คืออย่างเห็นไหม อย่างกรณีของลุงพลก็มีป้าแตนยืนเคียงข้างตลอดนะ ก็เลยนึกถึงภรรยาตัวเองนะครับ ว่าแม้ว่าเราจะผ่านอะไรมานะ คนที่ให้กำลังใจเราเสมอก็คือภรรยานะครับ ภรรยาแม่บ้านเนาะ ก็เลยอยากจะมอบอะไรบางอย่างให้ภรรยานะครับ ให้แม่บ้านเรานะครับ รู้สึกภูมิใจ ก็ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกัน ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่คอย support อยู่ข้างหลังลุงมนตลอดนะครับ ไม่ว่าจะผิดพลาดบางประการนะครับ ก็ให้อภัยกันนะครับ ขอบคุณ FC มาก ถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีลุงมนสายเฮงวันนี้นะครับ ไม่มีลุงพลก็ไม่มีลุงมนสายเฮงวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ แล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ลุงมนจะตั้งใจทำคลิปที่มันมีคุณภาพนะครับ บางทีอาจจะทำอะไรห่ามๆหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วย ขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขนะครับ